สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋าต้อนรับเปิดเทอมกัน
ปิดเทอมรอบนี้ทำไมมันเปิดไวจัง
ใช่ คือรู้สึกว่ามันไวมากนะคะทุกคน แล้วก็วนกลับมาเปิดเทอมอีกแล้วนะคะ ก็เทอมนี้เนี่ยน้องฟิวขึ้นม ห้า แล้ว
ไวเนาะ
ใช่
แป๊บเดียวเองอ่ะอีกไม่กี่วันก็จบม ห้า ขึ้นม หก ม หก แล้วไปมหาลัยละ
ใช่ ก็คือม ห้า ก็คือเตรียมเรื่องมหาลัยแล้วนะคะทุกคนนั่นแหละ แล้วก็บางคนอ่ะเปิดเทอมกันแล้ว ส่วนน้องฟิวเปิดวันที่สิบหกนะคะ
อือฮึแล้วก็จะบอกว่าเปิดเทอมปีนี้นะทุกคน save ตัวเองกันด้วยเพราะว่าโควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว
ใช่ระบาดแบบโอ้โห เยอะเลยอ่ะ
จะบอกน้องฟิวว่าต่อไปนี้ไปโรงเรียนต้องใส่แมสแล้วนะลูก
ค่ะ
เพราะว่ามันอันตรายนะครับแล้วก็มีการเสียชีวิตด้วยนะจากโควิดรอบนี้นะครับยังไงให้น้องๆ save ตัวเองแล้วก็พกแมสไปโรงเรียนกันด้วยนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆนะปิดเทอมได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างทำอะไรกันบ้างเม้นบอกกันด้วยนะครับแล้วน้องฟิวล่ะครับปิดเทอมทำอะไรบ้าง
ทำงานค่ะ <laughs> นอนไปเที่ยวแต่งหน้าทำงานถ่ายคลิปอะไรอย่างงี้
น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ครับ
ไม่ขึ้นเท่าเดิม
เท่าเดิมมีจริงเหรอ
จริงก็ไม่ได้ช่างไงก็เท่าเดิม
<laughs> ไม่ชั่งก็ไม่ขึ้น
ใช
เราก็จำแต่แบบตัวเลขสวยๆของเราว่างั้น
่ ถูกต้องเราแบบเฮ้ยลดล่าสุดห้าสิบแปดแล้วก็อย่าไปชั่งต่อ <laughs> ก็จบที่ห้าสิบแปดไป
<laughs> อ่ะโอเคแล้วน้องๆนะครับเปิดเทอมกันวันไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าวันนี้น้องฟิวบอกว่าจะทำคลิปจัดกระเป๋าเปิดเทอมนะครับ
ใช่แต่ว่าของอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าหนังสือสมุดยังไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะแจกที่โรงเรียน
อืมแล้วเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าหนังสือสมุดม ห้า เป็นยังไงนะครับ
ใช่ ยิ่งโตรู้สึกของยิ่งหด
จริงถ้าน้องๆจำคลิปเมื่อก่อนสมัยก่อนตอนจัดกระเป๋า
กระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าปากกาจะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแหนมตุ้มเลยอะทุกคนแล้วแบบจะเต็มกระเป๋าเลยนะ
อืม แล้วตอนนี้ล่ะ
เหลือแค่นี้แล้วเบามาก
สมัยก่อนดินสอปากกาอะไรอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยมาเป็นร้อยแท่ง
ขั้นต่ำอย่างละสิบ
เดี๋ยวนี้
อย่างละสองพอ <laughs> มาทุกคนเรามาดูกระเป๋ากันดีกว่า กระเป๋ารุ่นดึกดำบรรพ์หนู
เขาบอกว่า limited หรอ
ใช่หนูน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่มีรุ่นนี้ เด็กถัดไปเขาจะได้แบบติ่มๆ เป็น feel แบบแข็งๆหน่อยน้องฟิวได้รุ่นนี้
นะขอดูหน่อยค่ะ
คือแบบมีคนอ่ะแคปคลิปจากช่องเราแล้วก็ไปถามในแท็กบางประกอบบอกว่าใครมีกระเป๋ารุ่นนี้ปล่อยต่อไหมคะ
เป็นของ rare ไปแล้วเหรอ
ใช่เพราะมันไม่มีแล้วทุกคน ก็เป็นกระเป๋ารุ่นนี้ที่แบบว่ามีให้ล็อกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นเหมือนสายเสียบตรงนี้
power bank
ใช่แต่หนูฟีลว่ามันแค่เสียบให้มันไม่หลุดเฉยๆแหละ แล้วคือสภาพคือเยินมากอะทุกคนดู
อันนี้ใช้มั้งแต่มออะไรเนี่ย
มหนึ่งอะ
อืม
ใช่ก็คือไม่เปลี่ยนเลยเพราะมันเป็นรุ่น limited อะทุกคน นั่นแหละแล้วดูสภาพ
นี่ทุกคน บี พี เค
<laughs> เยินมาก
โอ้โหเก่าเก็บของจริงนะครับแล้วใช้ด้วยนะ
ใช่ ของ rare ของ rare นั่นแหละ แล้วก็นี่มีเป็นน้องแอบบี้อันนี้นะคะ แล้วก็มีคิตตี้ แล้วก็งอกมาตัวใหม่นะคะ ในเรื่องสปอนบ๊อบที่เป็นน้องหอยทาก สามตัวนะจ๊ะ น่ารักวางไว้ก่อน แล้วก็ข้างในก็เหมือนเดิมเหมือนทุกคน แต่ว่ารหัสอะน้องฟิลไม่ได้ตั้ง เพราะว่าตั้งไม่เป็น <laughs> มันเคยมีคู่มือตั้งอยู่แต่น้องฟิลจำไม่ได้แล้ว มาดูของกัน อ่ะ เซตแรกนี่ เซตเด็กเรียนมาก มีกระเป๋าปากกา มีกิฟต์นะคะ มีไม้บรรทัด มีสายชาร์จ มี power bank แล้วก็บัตรนักเรียน อันนี้ปิดไว้ก่อน
อย่างอื่นเข้าใจได้แต่เนี่ยไม่เข้าใจคืออะไร
ไม่ก็แบบ อ่ะ สมมติใช่ไหม อยู่โรงเรียนหน้ามาบังก็ฟึบ ฟึบ
อ๋อ
ใช่ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าแบบ คือเหมือน จะเรียกว่าไงอะ เวลาผมบังหน้าก็แค่ติดอะทุกคน
ทำไมต้องคุมโทนด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือมันมาเอง
เนี่ย ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ มันมาเอง แฟ้มก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน ก็มีเป็นนี่ มสี่ทับสิบสี่ อันนี้คือมันเป็นอันเก่า ใช่ แล้วก็มีนู่นนี่นั่น แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ เกียรติบัตร ใช่ แต่ว่าครูเขาอะสลับชื่อหนู ชื่อหนูแต่นามสกุลแทน
อืม
แล้วก็ชื่อแทนนามสกุลหนู งงมาก ก็คือเกียรติบัตรอันนี้ไม่สามารถใช้ได้จริงนะคะ เพราะว่านามสกุลมันผิด
ไม่ขอมาใหม่
ใช่ แล้วก็มีเกรดเฉลี่ยตอนเทอมหนึ่ง
ว้า
เทอมสองไม่ได้
ว
เดี๋ยวครูเขาแจกทีหลัง
อือฮึ
ใช่นะคะ นี่มาดูกระเป๋าปากกาดีกว่า อันนี้ก็คือใช้ของเดิมนะคะ มาดูกันเหลือกี่แท่ง
เอามาดูหน่อยครับพกอะไรไปมั่งโอ้สีชมพูหมดเลยทุกคน
เหลืออยู่แค่นี้
ทำไมต้องสีชมพู
ไม่คือมันมาเองอะ นั่นแหละก็มีลิควิดสองอันนะจ๊ะ มีกบเหลาหนึ่ง ยางลบหนึ่ง ปากกาแดงสอง ปากกาน้ำเงินสาม แล้วก็ไฮไลท์หนึ่ง น้ำทัดหนึ่ง แล้วก็กรรไกรเผื่อเอาไปแกะนู่นแกะนี่ ตัดนู่นตัดนี่
แล้วหนังยางไปทำไมครับ
หนึ่งยางมันติดมากับกระเป๋าอันนี้ค่ะ <laughs> มันติดมา
อ๋อโอเค
นั่นแหละ ก็คือพกไปแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าแบบใช้ iPad อะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ ถูกต้อง สังเกตไหมมันเป็น My Melody เหมือนกันเลย นี่
ไหนครับก็ถึงบอกมันมีนัยยะ
นี่ ซาริโอ
อือฮึอือฮึ
นี่ก็ซาริโอ
อือฮึ
นี่ก็สีชมพูอีกอะ power bank
อือฮึ
แล้วก็ใส่ชาร์จ แล้วก็เป็นนักเรียน อันนี้คือน่าจะเป็นของที่มีสาระที่สุดในกระเป๋าละ ที่เหลือก็คือไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนมาดูฝั่งนี้ ตาดา มา เริ่มจากอันนี้ก่อน กระเป๋าตังค์นะคะ ทุกคนใช้อันเก่าเพราะน้องฟิวชอบอันนี้ แล้วก็มีพวงกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วก็ข้างในไม่มีอะไรนะคะ ยังไม่มีตังค์เราแม่ให้ตังค์ แล้วก็ที่ใส่บัตรนะคะ เป็น Little Twin Star อันนี้ อันนี้สวยมาก แล้วก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะ ปึ๊บ ต่อมามีหนังยางมัดผมสีชมพูวันนี้นะคะ ของ Jasper นะจ๊ะ แล้วก็มี Tone Up Chubby นะคะ เผื่อตัวลอย เผื่อแบบ อืม มันแบบผิวมันไหม้เติมหน่อย เป็น feel เหมือนครีมทาผิวอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีน้ำหอมนะคะของ Bath and Body Works น้องฟิวเพิ่งไปสั่งมา จริงๆมีขวดใหญ่สามขวด แต่ว่าอยากได้ขวดเล็กเอาไปใช้ที่โรงเรียน เพราะว่าน้องฟิวอะมีล็อกเกอร์แล้วทุกคน แล้วก็สั่งของไปจัดล็อกเกอร์ด้วย ก็เดี๋ยวรอดูคลิปนะจ๊ะ แล้วก็มีหวี อันนี้ก็เพิ่งสั่งมาใหม่นะคะ เป็นโปเชโกะ เป็นซาริโอเหมือนกัน อุ้ยเส้นผม คือแอบใช้ไปแล้วนิดนึงนะจ๊ะ
น่ารักดีนะ
ใช่ แล้วก็มีหงไทยทุกคนขาดไม่ได้ คือน้องฟิวอะชอบดมหงไทยมาก เป็นคนที่แบบ ติดหงไทยสุดๆ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นที่หนีบหน้าม้า ก็อย่างที่บอกไป เป็นคนมีหน้าม้า แล้วก็จึ๊บ อย่างนี้ ใช่แต่จริงๆน้องฟิวจะเอาไปใส่ในล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ ของสำคัญที่สุด iPad นะคะ คือจำเป็นมาก เกิดมา สิบหก ปี ไม่เคยคิดว่า iPad จำเป็นเท่าตอนขึ้นม.ปลายทุกคน คือมันจำเป็นมากๆ เพราะว่าครูต่างชาติใช่ไหม เขาจะทำไฟล์มาให้แล้วเราก็แบบไปสรุปในไฟล์เอา
อ่ะงั้นไว้เดี๋ยวค่อยมาทำ What in my iPad ให้ดูกัน
ได้ อ่ะ ต่อมาอันนี้น้องฟิวไปสั่งมา เป็นกระเป๋านะคะ ทุกคนที่น้องฟิวชอบใช้มากตอนแรกอะชื่ออะมันเป็นสุชาใช่ไหม แล้วคือน้องฟิวอะแกะคำว่าสุออก เพราะจริงๆอะน้องฟิวไม่ได้อยากได้ฟอนต์นี้ แล้วเขาทำฟอนต์นี้มาให้ก็เลยตั้งใจจะแกะนะคะ แล้วทีเนี้ยมันขาดก็เลยต้องเอาไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดู คือมันแหว่งอะ ขำแรงมาก คือจริงๆก่อนหน้านี้มันเป็นคำว่าสุชา แล้วน้องฟิวอะค่อยๆเล็มออกเล็มออกใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันเป็นแหว่งๆอย่างนี้ น้องฟิวก็เลยแบบ เออไม่แกะแล้วก็ได้ เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยเหลือคำว่าชาแทน นั่นแหละ คือใบเนี้ยน้องฟิวสั่งทำมาคือประมาณช่วงปีก่อนใช่ไหมน้องฟิวอะเคยสั่งทำไปเป็นกระเป๋าสีเหลือง
ใบเท่าไหร่ฮะ
ถ้าใบเนี้ยห้าร้อยสามสิบค่ะ แต่ว่าใบก่อนอะประมาณสี่ร้อยกว่าบาท เพราะว่าน้องฟิวทำเป็นไซส์เล็ก แต่ว่าเนี้ยเอาไซส์ใหญ่ แต่คือจริงๆมันสวยนะ ถ้าว่าชื่อมันไม่เป็นอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแกะคำว่าสู่ออกทีเนี้ยมันขาดหนักมาก ก็เลยเอามาแปะแทน แล้วก็เหลือคำว่าชาไว้
อืม
คือจริงอะมันสวยมาก ถ้าดูฝั่งนี้อะมันก็จะเป็นแบบสีชมพู มีลูกไม้ข้างในสีชมพูอะไรอย่างงี้ น่ารักดี นั่นแหละ มา ประมาณนี้
น้องๆอาจจะงงดูมาตั้งนานไม่เห็นมีสมุดหนังสือเรียนเลยคือยังไม่ได้รับไงเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยน้องฟิวก็ไปรับมาเดี๋ยวขนกลับมาทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้ใช่ ได้ค่ะ นี่ดู
อันนี้จัดแล้วฮะ
ชมพูไหม คุมโทนชมพูมาก ก็จะมีน้ำหอม ก็ตรงนี้
ไปโรงเรียนก็ต้องพกพวกนี้ไปด้วยเหรอ
พกค่ะ หวีผม เผื่อตัวเหม็น เวลาเล่นกีฬากีฬา
อุ้ย
ไม่ คือมันก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้าง อะไรอย่างงี้ รักษาประโยชน์ส่วนรวม
อ๋อใช้คำว่าส่วนรวม
ใช่อะสมมุติเราแบบออกไปข้างนอกเหม็นๆอะไรเงี้ย แล้วเรามาอยู่ห้องแอร์อะ อะ กลิ่นมันก็จะตุตะนิดนึง ใช่
เฮ้ยพ่ออยากรู้อ่ะ
รู้ว่า
คนอื่นก็ใช้เต่าเหยียบโลกไหม
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs>
แต่ฟิลใช้
เออไว้เดี๋ยวมาทำคลิปแยกไหม
รีวิวเต่าเหยียบโลกแต่ละกลิ่น
เออ <laughs> มันมีกี่แบบ
มี รุ่น original รุ่นแรกเลยที่ใช้มันจะเป็นขวดสีชมพูแบบเป็นฝาเปิดอย่างเงี้ยหมุนๆใช่ไหมตอนนี้มันพัฒนาแล้วเป็นฝาเปิดปิด
ดีไหม
ดีมากจากใจสปอนได้คือใช้ตั้งแต่มันเป็นขวดสีชมพูใช่ไหมที่ดึงจุกออกมา
<laughs> อืม
เสร็จใช่ไหมเขาเปลี่ยนเป็นมีหลายกลิ่นมากมีสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูสีม่วงน้องฟิวชอบชมพูกับม่วง
อือหือ
ฟ้ากับเหลืองไม่ค่อยอินเท่าไหร่
ถามหน่อยดิเพื่อนๆใช้กันไหม
ทุกคนใช้กันไหม
จริงดิ
ไม่รู้อะ
ไว้เดี๋ยวให้น้องฟิวไปทำคลิปที่โรงเรียนมาไปถามว่าเออแบบ
ไป อันนั้นเหรอแบบสอบถาม
เออเออได้นะ
ตลกละ
ว่าแบบเพื่อนๆใช้โรลออนของอะไรหรือว่าใช้อะไรกันอยู่ดับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะไปทำให้หน่อยดีเพื่อนๆอยากดูเนี่ย
ตลกละ
อ่าถ้าใครอยากดูกดหนึ่งรัวๆมาเลย
เอางี้ไปถามใครก่อนบางทีก็ไม่ได้กล้าถามนะ
<laughs> เพื่อนในห้องไงมีกี่คน
โอ้โห
ฮะ
สิบห้าคน
สิบห้าคนถามทุกคนแล้วขอเหตุผลมา <laughs>
มาทุกคนเอาของใส่เข้าไปกัน
อ่ะนี่นะครับก็กระเป๋าน้องฟิวจะเล็กหน่อยนะเปิดเทอมวันแรกนะทุกคน แค่นี้เอง
แล้วก็ ใส่เข้าไป
อือหือ
เรียบเรียบร้อย
เสร็จแล
ไม่ถึงโลอ่ะเอาตรงๆ
้ว สมัยก่อนนี่หูแบกกันหลังแทบหักใช่ป่ะฟิว
ห้าหกโลอ่ะเสร็จละ
นี่เลยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ใช่
อ่ะลองยืนดูสิคะ
สูตรเราต้องโหลดต่ำนะคะทุกคน
เออนี่ไง
ต้องโหลดต่ำต่ำแบบนี้เลย
เห็นไหมทำไมต้องโหลดต่ำ
มันเฮดไงทุกคนค่ะเขาก็โหลดต่ำกันอะถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันจะติ่ม
ใช่อ่ะ ใช่เหรออันนี้
มันจะเหมือนเด็กเนิร์ดอะทุกคนแบบทำให้มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออมันจะ
จริง
<laughs> เหมือนเต่าเหมือนนินจาเต่าอะเราก็เลยต้องโหลดต่ำ
คิดไปเองเปล่า
ไม่ได้คิดไปเองใครๆเขาก็โหลดต่ำกันทั้งนั้น
ใช่ฮะ
ใช่ไปดูคลิปใน TikTok มีแต่คนบอกว่าโหลดต่ำนี่ดึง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 
อ่ะโอเคทุกคนนี่ก็จะเป็นคลิปจัดกระเป๋าไปโรงเรียนตอนเปิดเทอมนะครับ
ใช่แล้วก็เพื่อนๆอ่ะเอาอะไรไปใส่ในกระเป๋าบ้างก็บอกกันได้นะคะแต่ว่าของน้องฟิวก็มีแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าหนังสือยังไม่ได้ก็รอดูคลิปรีวิวหนังสือกันด้วยนะจ๊ะประมาณนี้นะคะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย